สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันในเรื่อง สารกำจัดโรคพืชมีกลุ่มไหนกันบ้างวันนี้เป็นคลิปแรก ของสารกำจัดโรคพืชนะครับ วันนี้ เป็นสารเคมีกลุ่ม A นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีกลไกมีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกหรือ Nucleic Metabolism พวกนี้นะครับมาดูกันว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีสารตัวไหนบ้างซึ่งจะปรับใช้ในการใช้สารเคมีของเรานะครับก่อนอื่นนะครับเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ได้เลยกับโรงพยาบาลโดยตรงนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกทุกเครือข่ายมือถือบริจาคครั้งละ100 บาทสมทบทุนสร้างตึกเพื่อสูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ข้อมูลภาคภาษาไทยเนี่ยจากกรมวิชาการเกษตรเรื่องการจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัด โรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์ข้อมูลจาก FRAC FRAC นะครับปี 2022 แล้วก็จะมีตรงส่วนภาษาอังกฤษซึ่งมีรายละเอียดก็คล้ายๆกับกรมวิชาการแต่มันจะมีรายละเอียด ปลีกย่อยมากกว่านิดหนึ่งนะครับก็เลยเอามาสู่กันฟังจาก FRAC Fungicide Resistance Action Committee นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเลยสารกำจัดโรคพืชนะครับ สารกำจัดโรคพืชที่พูดต่อไปนี้เป็นการจัดแบ่งสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์กลุ่มที่ 1สำหรับคลิปนี้นะครับกลุ่มนั้นก็คือกลุ่ม A กลุ่ม A เนี่ยกลุ่ม A นี้นะครับ มีกลไกที่มีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกของอะไรครับของพวกเชื้อราโรคพืชนั่นเอง หรือในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า nucleic metabolism หรือกระบวนการ metabolism ของพวกกรดนิวคลีอิกนะครับ ถามว่ากรดนิวคลีอิกเนี่ยเอาไปทำไม สร้างโปรตีนเป็นแหล่งอาหารแหล่งพลังงานอะไรก็ว่ากันไปของกลุ่มเชื้อรา ถ้ามันสร้างกรดนิวคลีอิกไม่ได้นะครับก็หมายถึงชีวิตของเชื้อราก็จะ สาบสูญหรือตายลงนี่เหมือนกับคนเรานี่แหละครับ ถ้าไม่มีพวกกรดนิวคลีอิกอะไรพวกนี้นะครับหรือไม่ได้รับ โปรตีนเข้าไปเนี่ยคนเราก็จะมีอาการต่างๆ แล้วก็ตายในที่สุดได้เนื่องจากขาดโปรตีน เพราะกรดนิวคลีอิกเนี่ยนำไปเป็น หลายอย่างในตัวคนหรือว่าพวกเชื้อราก็ตามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกลุ่ม A เนี่ยเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ Nucleic Metabolism นะครับเกี่ยวกับการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกเนี่ย ก็จะมีกลุ่มย่อยเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 กลุ่มดังนี้ กลุ่ม A1 ชื่อว่า RNA polymerase 1 นะครับกลุ่ม A2 adenosine deaminase นะครับกลุ่ม A3 DNA RNA synthesis นะครับกลุ่ม A4 DNA topoisomerase นะครับ Type 2 A5 เนี่ยก็จะมีชื่อ inhibition of dehydrated dehydrogenase นะครับก็จะมีชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็สรุปว่ากลุ่ม A เนี่ยมีกลุ่มย่อยอีก 5 กลุ่มก็คือ A1 ถึง A5 นะครับแล้วแต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยมีสารตัวไหนที่เราควรจะรู้บ้างในกลุ่มย่อย A1 ถึง A5 นะครับมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับก็คือ A1 A1 เนี่ย ก็จัดอยู่ในกลุ่ม A กลุ่มใหญ่ก็คือถ้าพูดถึงกลุ่ม A ไม่ว่าจะ A ไหนก็ตาม จงจำไว้นะครับว่ากลไกตัวนี้เนี่ยสารตัวนี้ที่พ่นไปถูกเชื้อราเนี่ย มีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับ A1 เนี่ยเป็น RNA polymerase นะครับ กลุ่มย่อยก็จะมีกลุ่มย่อยจาก A1 ก็จะมีเป็น acrylalanine นะครับแล้วก็ oxazolidinone นะครับแล้วก็ butyrolactone ชื่อสามัญของสารนะครับตัวนี้จำไว้นะครับชื่อสามัญของสารสำคัญ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันจะเป็นตัวที่เราเลือกซื้อไปใช้นั่นเองนะครับชื่อสามัญก็จะมี เมทาเล็กซิลคุ้นไหมครับเมทาเล็กซิล M M นี่ย่อมาจากมีเฟนโนแซมนะครับต่อมาก็คือวินาเล็กซิลฟูลาเล็กซิลออกซาเดซิล โอฟูราสนะครับ โดยเฉพาะ สารพวกนี้เนี่ยเราใช้เป็นประจำโดยเฉพาะเมทาเล็กซินใช้ในกลุ่มเชื้อรานะครับไม่ว่าจะเป็น เมทาเล็กซินปกติหรือเมทาเล็กซิน M ก็ตามเลขกลุ่มจะเป็นเลขตัวเดียวกันคือเลข4นะครับ ความต้านทานความเสี่ยงต่อความต้านทานเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกลไกการต้านทานนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด รู้แต่ว่ามันต้านทาน นะครับมันต้านทาน แต่ว่าจะต้านทานยังไงนั้นเนี่ยกลไกพวกนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับตัวนี้เป็นข้อมูลของ FIC หรือ FLAX ที่ผมขออนุญาตเรียก FLAX แล้วกันนะครับ กลุ่ม A1 ก็จะมีเขาจะแยกเป็นกลุ่มเห็นไหมครับมันจะละเอียดกว่าของกรมวิชาการนิดหนึ่งกลุ่ม PA Fungicide Phenylamide นะครับ กลุ่มจะมี Acylalanine นะครับก็จะมี Benalaxyl Benalaxyl M นะครับ Flulaxyl Metalaxyl Metalaxyl M นะครับแล้วก็ Chemical Group ต่อมาก็เป็น butyrolactone ก็จะมี ofuras นะครับ กลุ่มต่อมาก็คือ oxazolidinone ก็จะเป็น oxadiazole นะครับกลุ่มกรุ๊ปตัวนี้ในกลุ่มเดียวกันเห็นไหมครับตรงลูกศรชี้กรุ๊ป4หรือกรุ๊ป4นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของสารกลุ่ม A1 นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ ตัวเมทาเล็กซิล 35% DS อะไรพวกนี้กำจัดเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าโรคใบไหม้ราน้ำค้าง นะครับขนาด1กิโลก็ประมาณ360 บาท เห็นไหมครับตัวนี้ที่ผมชี้ไว้เนี่ยตรงวงกลมนี้นะครับตรงลูกศรชี้เนี่ยกลุ่ม C สารป้องกันกำจัดโรคพืชก็จะเขียนมาอยู่กลุ่ม C เนี่ย จำไว้นะครับ A1 ถึง A5 เนี่ยใช้เลขกลุ่มคือเลข 4 เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชื่อสามัญเป็นเมทาเล็กซิลหรือเมทาเล็กซิล M บิวทาเล็กซิลอะไรก็ตามนะครับเลขกลุ่มคือกันเดียวกันกลุ่ม 4 ถามว่าเรารู้ยังไงนะครับ มันจำเป็นยังไงที่ต้องรู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเราจะไม่ได้ใช้สารซ้ำกลุ่มเดิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพูดตอนท้ายนะครับตัวนี้เป็น เบนาเล็กซิล M บวกกับเมนโคเซปนะครับตัวนี้170 ขนาด100 กรัมตัวนี้ไม่มีในบ้านเรานะครับออกซาดิซิลนะครับ 96% TC 500 กรัมเป็นของ แถวจีนแถวเกาหลีน่าจะใช้ตัวนี้นะครับผมเอาภาพมาจากที่นั่น ต่อมานะครับเป็นกลุ่ม A2 A2 เนี่ย ก็จะมีพวกกลุ่ม อะดีโนซีน deaminase นะครับแล้วก็มีกลุ่มย่อยเป็นกลุ่มไฮดรอกซิล2อะมิโนนะครับไพริมิดีน แล้วก็ตรงสำคัญคือชื่อสามัญเห็นไหมครับ อันนี้จำว่ากลุ่ม A2 แล้วกันเนาะนะครับ ชื่อสามัญก็จะมีพวกชื่อสามัญคือสารที่เราจะไปซื้อใช้นะครับ บิวไพริเมตนะครับแล้วก็ไดเมทริมอนแล้วก็อีทริมอนนะครับเลขกลุ่มที่ใช้ก็คือเลข 8 ความเสี่ยงต่อความต้านทานนะครับปานกลาง ก็คือ ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยเชื้อรามันจะต้านทานไหมพวกนี้เขาบอกว่า เสี่ยงต่อความต้านทานเนี่ยระดับประมาณปานกลาง แล้วก็พบการต้านทานเนี่ยในโรคราน้ำค้างนะครับ นะครับจำไว้นะครับ ถ้าใช้ยากลุ่ม A2 เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็น บิวไพริเมต ไดเมทิริมอนนะครับอีทริมอนพวกนี้ มันจะมีความเสี่ยงต่อการต้านทานของพวกโรคราน้ำค้างนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นจาก Flex นะครับกลุ่มสำคัญนะครับตัวนี้กลุ่มคือเลข 8 ไม่ว่าจะเป็นสารสามัญพวก บิวไพริเมต นะครับแล้วก็ไดเมทิริมอนอีทริมอนเนี่ยปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีประเทศไทยถ้าเข้ามาก็จำไว้ว่ามันอยู่ในเลขกลุ่ม 8 เหมือนกันนะครับกลุ่ม A2 ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับบิวไพริเมตของต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดเมทริมอนของต่างประเทศเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอิทริมอนของต่างประเทศเหมือนกันบ้านเรายังไม่มีใช้ตัวนี้นะครับต่อมานะครับเป็นกลุ่ม A3 A3 เนี่ย เป็น DNA RNA synthesis เป็นเกี่ยวกับการกระบวนการสังเคราะห์ DNA นะครับกับ RNA กลุ่มก็จะเป็น isoxazole นะครับ isothiazolone นะครับ ชื่อสามัญก็เป็น hymexazone กับ octhilinone ก็จำไว้ว่า A3 เนี่ยมีชื่อสามัญ ของสารมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ hymexazone กับ octhilinone นะครับ เลขกลุ่มของ A3 คือกลุ่ม 32 ความเสี่ยงต่อความต้านทาน อันนี้ยังไม่พบข้อมูลนะครับ แต่ก็มีการพบว่าการต้านทานพบในแบคทีเรีย แต่ไม่พบในเชื้อรานะครับ ตัวนี้ ยาตัวนี้เนี่ยเขาเคยทดลองในแบคทีเรียและมันต้านทาน แต่ว่าเชื้อรายังไม่พบข้อมูลตัวนี้นะครับ พวก hymexazone กับ octhilinone พวกนี้นะครับ ตอนนี้เป็นข้อมูลจาก FLAG นะครับ กลุ่มคือกลุ่มกรุ๊ป 32 เลขกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น octhilinone กับ hymexazone เนี่ยใช้เลขกลุ่ม 32 อยู่ในกลุ่ม A3 DNA RNA Synthesis นะครับ ตอนนี้ที่ขายในบ้านเรานะครับ hymexazone 16% ตอนนี้ก็500 cc 900 กว่าบาท ก็แพงอยู่พอสมควรเนาะตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นกลุ่ม A4 A4 เนี่ยเป็น DNA topoisomerase นะครับ type 2 หรือ gyrase นะครับ เป็นกลุ่ม carboxylic acid ชื่อสามัญ oxolinic acid กลุ่ม A4 จำไว้ว่าชื่อสามัญมีตัวเดียวคือ สารสามัญเนี่ยมีตัวเดียวก็คือมีชื่อสามัญว่า oxolinic acid เลขกลุ่มคือเลข 31 แล้วก็ความเสี่ยงต่อความต้านทานเนี่ยไม่มีข้อมูลความต้านทานสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก FLAG นะครับ DNA topoisomerase นะครับ type 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม 31 นะครับ อยู่ในกลุ่ม carboxylic acid ไม่ว่าจะเป็นชื่อออกสารออกฤทธิ์เนี่ยหรือชื่อสามัญเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า oxolinic acid ตัวนี้ก็นำมาจากต่างประเทศนะครับ oxolinic acid บ้านเราไม่มีขายเนาะนะครับ ต่อมาอีกตัวสุดท้ายนะครับ กลุ่ม ย่อย A5 นะครับ ตัวนี้จะชื่อยาวหน่อย inhibition of dehydroorotate นะครับ dehydrogenase within de novo pyrimidine biosynthesis นะครับ กลุ่มเนี่ยเป็น phenylpropanol ชื่อสามัญก็จะมีชื่อ iflufenoquin นะครับอ่ะก็จำง่ายๆไว้ว่า A5 เนี่ย มีสารตัวเดียวเนี่ยก็คือ iflufenoquine นะครับ เลขกลุ่มเขาจะใช้เลข 52 นะครับ ความเสี่ยงต่อความต้านทานปานกลางถึงสูง นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจาก FLAG นะครับ ก็จะเป็นแยกย่อยหน่อย ถ้าเป็น FLAG เขาจะย่อยหน่อยเป็นกลุ่ม DHO DHI fungicide นะครับ มันก็จะเป็นพวกนี้แหละเขาย่อมาตัวยาวๆเนี่ยนะครับ Chemical Group ก็เป็น phenylpropanol ตัวชื่อสามัญของสารก็คือ flufenoquin นะครับกรุ๊ปก็เป็นกรุ๊ป 52 ตัวนี้เป็นตัวอย่างของสารกลุ่ม A5 นะครับ อันนี้บ้านเราไม่มี อันนี้น่าจะเป็นของประเทศจีนนะครับที่เขาใช้อยู่ ก็ขอสรุปข้อมูลทั้งหมดดังนี้รายละเอียดหนึ่งครับ กลุ่มแรกที่พูดในวันนี้คือกลุ่ม A กลุ่มนี้นะครับไม่ว่าสารตัวไหนก็ตาม กลไกที่มีผลต่อการออกฤทธิ์ของในการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับ nucleic acid นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก RNA DNA ก็ตามนะครับ พวกนี้ อยู่ในกระบวนการมีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกหรือ Nucleic Metabolism นะครับ ก็จะมี ประกอบด้วยกลุ่มย่อย A1 A2 A3 A4 A5 ก็สรุปว่ากลุ่ม A กลไกมีผลต่อการออกฤทธิ์กรดนิวคลีอิก มีกลุ่มย่อยทั้งหมด 5 กลุ่ม A1 ถึง A5 นะครับ โดย A1 ใช้เลขกลุ่มเป็นเลข 4 โดยจะมีสารพวกเมทาเล็กซิล เมทาเล็กซิล M บินาเล็กซิล ฟูลาเล็กซิล และออกซาเดลิลโอฟูรัส ตัวนี้ใช้เลขกลุ่ม 4 ความต้านทาน ความเสี่ยงต่อความต้านทานสูงนะครับ กลุ่ม A2 ก็จะมีอยู่ 3 ตัว บิไพเรเมต ไดมิทริมอน ก็อีทริมอนนะครับ ใช้เลขกลุ่มเลข 8 ความเสี่ยงต่อความต้านทานปานกลาง กลุ่ม A3 มีอยู่ 2 ตัวนะครับไฮเม็กซาโซนกับออกทิลิโนนบ้านเราน่าจะมีเฉพาะไฮเม็กซาโซน เลขกลุ่ม 32 ความต้านทานไม่มีข้อมูลนะครับ A4 นะครับก็จะมีอยู่ตัวเดียวก็คือ oxolinic acid มีเลขกลุ่ม 31 ไม่พบข้อมูลความต้านทาน A5 มีอยู่ตัวเดียวก็คือ flufenoquin นะครับเลขกลุ่ม 52 ความต้านทานปานกลางถึงสูงนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปที่นำมาเล่าสู่กันฟังคำเตือนนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการพ่นสารแบบไหนก็ตาม การพ่นสารเนี่ยเพื่อป้องกันการดื้อยานะครับ เมื่อพ่นสารกลุ่มเดิม ประมาณ 2-3 ครั้ง ควรเป็นกลุ่มสารใหม่ นะครับ เพื่อไม่ให้มันดื้อยานั่นเอง และไม่ควรพ่นสารกลุ่มเดียวกัน อันนี้ความหมายผมจะสื่ออย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยกลุ่มเนี่ยผมหมายถึงกลุ่ม A Nucleic Acid Metabolism หรือเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มย่อย A1 ถึง A5 ไม่ว่าจะเป็นสารตัวไหนก็ตามที่ผมกล่าวมาเลขกรุ๊ป 4 8 32 31 52 เนี่ย เมื่อเราใช้กลุ่ม สมมติว่าผมใช้กลุ่ม A1 พวกเมทาเล็กซิลแล้วใช่ไหมครับ 2-3 ครั้งเนี่ย ถ้าผมจะสลับสาร ผมจะไม่ใช้ A1 ถึง A5 สารใดก็ตาม ผมจะเอากลุ่มอื่น เช่นกลุ่ม B ที่ไม่ใช่ กลุ่มที่ฉีดพ่นแล้วไปทำงานเกี่ยวกับการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกของเชื้อรานะครับ พูดง่ายๆถ้าใช้ A1 แล้วเนี่ย 2-3 ครั้งห้ามใช้กลุ่ม A2 ถึง A5 ไปเอานอกกลุ่ม นะครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม A ด้วยกันคือ Nucleic Acid Metabolism การสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนั่นเองนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชวันนี้นำมาเสนอเป็นกลุ่มแรกคือกลุ่ม A ที่มีกลไกมีผลต่อการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Nucleic Metabolism นะครับก็จะเป็น สารมีอยู่ย่อยทั้งหมดอยู่ 5 กลุ่ม A1 ถึง A5 การสลับยาก็คือ ถ้าใช้กลุ่ม A แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น A1 ถึง A5 เนี่ยถ้าจะสลับสารห้ามใช้กลุ่มใน A1 ถึง A5 เช่น ฉีดกลุ่ม A2 แล้วจะสลับสาร ห้ามใช้ A1 A3 A4 A5 เพราะมันอยู่ในกลุ่ม A ด้วยกัน ไปใช้กลุ่มอื่นเช่นกลุ่ม B กลุ่ม C ซึ่งจะเล่าในคลิปถัดไปนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเสียก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวคันเป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆเขมานันทะคุรุอภิวาท เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส จริงๆมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ เขมานันทะคุรุอภิวาท สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ